Swamp Thing สัตว์ประหลาดแห่งหนองน้ำ Swamp Thing เป็นภาพยนตร์ซูเปอร์ฮีโร่สยองขวัญอเมริกันในปี หนึ่งเก้าแปดสอง ซึ่งดัดแปลงมาจากตัวละครในหนังสือการ์ตูนของ DC Comics สร้างสรรค์โดยนักเขียนเลนไวและศิลปินเบอร์นี่ไรท์สัน ตัวละครปรากฏตัวครั้งแรกใน House of Secret ฉบับที่ เก้าสิบสอง ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง ในเรื่องสยองขวัญแบบ Stand Alone ที่ตั้งอยู่ในต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ โดยเลนไวคิดไอเดียตัวละครนี้ขณะนั่งรถไฟใต้ดินในควีนส์เขาเล่าว่าผมยังไม่มีชื่อสำหรับมัน ผมจึงเรียกมันว่าสิ่งนั้นในหนองน้ำ และนั่นคือที่มาของชื่อ และเบอร์นี่ก็ได้ออกแบบลักษณะตัวละคร โดยใช้ภาพร่างคร่าวๆของไรท์เป็นแนวทางนั่นเองครับ Swamp Thing มักถูกพรรณนาว่าเป็นสัตว์ประหลาดหนองน้ำที่มีลักษณะคล้ายมนุษย์และพืชพันธุ์ เป็นตัวแทนของพลังงานแห่งพืชพันธุ์ทั้งหมดในจักรวาล มีหน้าที่ปกป้องสมดุลของธรรมชาติและมนุษยชาติ อีกทั้งยังต้องเผชิญหน้ากับภัยคุกคามจากภายในและภายนอกมากมาย โดยในภาพยนตร์จะเล่าเรื่องราวของนักวิทยาศาสตร์หนุ่มอเล็กฮอลแลนด์เสียชีวิตอย่างปริศนา ในระหว่างการทดลองวิทยาศาสตร์ลับสุดยอดในหนองน้ำอลิสเคเบิลเจ้าหน้าที่รัฐบาลจึงถูกส่งตัวมาตรวจสอบเหตุการณ์ และค้นพบว่าเบื้องหลังการตายของอเล็กเป็นฝีมือของผู้ร้ายลึกลับ ที่ต้องการยึดครองผลงานวิจัยนี้ อเล็กกลับมาเกิดใหม่ในร่างของสัตว์ประหลาดหนองน้ำ เขาต้องเข้าต่อสู้กับศัตรูและปกป้องอลิสจากอันตราย ในระหว่างนั้นเองก็ทำให้เกิดความรักระหว่างทั้งสอง และพวกเขาต้องร่วมมือกันต่อต้านแผนการชั่วร้ายทั้งหมด สุดท้ายอเล็กในร่างสัตว์ประหลาดหนองน้ำสามารถเอาชนะอาเคนได้ แต่เขาก็ต้องจากอลิสไปเพื่อกลับไปสู่หนองน้ำอันเป็นถิ่นกำเนิดของเขา